รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 MHz Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพูดเป็นวันที่2นะครับเพราะว่าเป็นวันของเจเน็ต
ค่ะ
เยเลนอย่างแท้จริงนะครับประธาน เฟดที่เป็นผู้หญิงคนแรกนะฮะของประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาที่ มีนายธนาคารกลางเป็น ผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทั่วโลกจะจับตา ดูการตัดสินใจของ Federal Open Markets Committee หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาว่า จะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลังจากกดดอกเบี้ยมา
อ่าค่ะ
0.25% มาเป็นเวลา 7 ปีกว่าแล้วนะฮะได้เวลาที่จะขึ้นดอกเบี้ยหรือยังอย่างที่เราให้ฟังเมื่อวานนี้ขณะนี้เสียงแตกคุณวัชรา
ค่ะ ค่ะ
เท่าๆกันเลย 50-50 นะฮะแม้ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ระดับโลกนะฮะ
ค่ะ
Deutsche Bank UBS อย่า UBS บอกว่าขึ้นดอกเบี้ย Deutsche Bank บอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเองแม้แต่ผู้ที่ชำนาญทางด้านการเงินมากที่สุดนะครับยังคงมีความ เห็นที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ อย่างสถาบันการเงินหลัก World Bank IMF นะฮะ
ค่ะ
หรือว่า ทางสถาบัน อื่นๆเนี่ยมองว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยรับรองเลยตลาดการเงินนี่จะปั่นป่วนหนักไปกว่านี้แน่เพราะว่าแค่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่ายังไม่มีเรื่องปัจจัยดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะตลาดโลกผันผวนมาก โดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีนนะครับที่มีการลดค่าเงินแค่ลดค่าเงินไป 4-5% เนี่ยโอ้โหทำให้เกิด ผลนะฮะ Black Monday ของ สหรัฐอเมริกาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองมาถึงวันนี้เราก็คงจะ มา วิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่และก็ผลกระทบอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงผลกระทบกับ ตลาดเกิดใหม่ ซึ่งเกี่ยวพันกับบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียจีนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ประเทศไทยด้วยเดี๋ยว ผมจะมีข้อมูลที่เป็นพื้นฐานนะครับเพื่อให้เรามา ชั่งมาวิเคราะห์กันว่าผลกระทบต่อบ้านเราจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเฟด มีการขึ้นดอกเบี้ยครับคุณวัชรา
ค่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเสียงแตกกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นในแวดวงนักวิชาการ นะคะที่คุณทนงว่า 50-50 survey ของมหาวิทยาลัยฮอปกินเมื่อเช้าที่ออกมาทางบลูมเบิร์กก็บอกว่า 50-50 นะคะในแม้กระทั่งในสื่อเนี่ยของตะวันตกเองสื่อในสหรัฐเองเนี่ยก็เสียงแตกทางส่วนของบลูมเบิร์กเนี่ยค่อนข้างจะโน้มเอียงมาทางว่าไม่ขึ้นในขณะที่
อืม
CNN CNN Money CNBC อะไรพวกนี้บอกว่าน่าจะขึ้นเพราะฉะนั้นสื่อยักษ์ของสหรัฐเองก็แตกพอสมควร ทีนี้มันมีคนมองอย่างนี้นะคะว่า เอ๊ะเที่ยวนี้เนี่ยทางเจเน็ตเยเลนเนี่ยจะกล้าหรือเปล่าที่จะตัดสินใจทำเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้อยู่ว่า Federal Reserve เนี่ยทำในสิ่งที่ ธนาคารกลาง ทั่วจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยไม่ควรจะทำก็คือการปั๊ม QE โดย Unlimited ออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ต้องมานั่ง ติดตามผลกันเพราะฉะนั้นมันมีชาร์ตอยู่ตัวหนึ่งที่ออกมาก็ดูแล้วมันก็น่าคิดเหมือนกัน มันเป็นชาร์ตที่เกิดขึ้นในช่วงที่อลันกรีนสแปนใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เกิดปัญหาเรื่อง .com แล้วหุ้นก็ดิ่งลงมานะคุณทนง
อืม
แต่ต่อมาเนี่ยพอ หลังจากหุ้นดิ่งลงมาเนี่ย ชาร์ตกราฟก็วิ่งในลักษณะที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะจนกระทั่งเกิดปัญหาเรื่องของ Hamburger Crisis ซึ่ง เบนเบอร์นันเก้เนี่ยก็ใช้นโยบายปั๊ม QE แล้วก็ดอกเบี้ย 0% เข้ามาปรากฏว่าดันหุ้นขึ้นไปเพราะฉะนั้นคำถามในจุดนี้ก็ถามว่าเอ๊ะหุ้นที่ขึ้นมาได้เนี่ยเป็นฝีมือใคร บางคนวิจารณ์ว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าธนาคารกลางของเฟเดอร์ของธนาคารกลางของสหรัฐหรือธนาคารกลางทั่วโลกต่างๆที่ปั๊ม QE จำนวนมหาศาลเนี่ย
อืม
ปั่นหุ้นหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงจุดตรงนี้
หรือว่าเป็นการฟื้นตัวของปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจคุณวัชราครับ
นั่นนะสิอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พูดได้เพราะว่าจริงๆก็บอกได้ว่าตอนนี้มันก็มีอเมริกาเท่านั้นนะที่มีสัญญาณว่ามีการฟื้นตัวแต่ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบ จากปัจจัยของ QE ที่มันท่วมมหาศาลอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะมี หุ้นที่ตกลงมาในช่วงนี้เพราะการ ตัดสินใจที่จะ reverse policy ของธนาคารกลางสหรัฐเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันก็น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมหรือเปล่าในขณะที่จีนก็กำลังมีปัญหาอ่อนแอลง
อืม
ตลาดเกิดใหม่ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ นะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือว่า
อืม
ถ้า Federal Reserve เนี่ยตัดสินใจทำอะไรไปเนี่ยโดยที่ ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยมันก็ อาจจะเป็นการเอาตัวรอดของสหรัฐเพราะว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องปิดฉากแล้วก็ reverse policy ที่ให้มองเห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยโดยที่ยังตรึงดอกเบี้ยต่อไปก็ยังจะเป็นตัวปัญหาตัวที่สร้างความไม่แน่นอนเกิดขึ้นกับทั่วโลกตอนนี้อยู่
ก็คือดึงหรือว่ายืดระยะเวลาของการสร้างฟองสบู่
ค่ะ ค่ะ
การเงินต่อไปนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับสมมติว่าเฟดจะขึ้นจริงในวันนี้เนี่ยผลกระทบเนี่ยนะฮะ ด่านแรกเลยนะฮะที่เจอก็คือตลาดเกิดใหม่คุณวัชราเพราะว่าในช่วง7ปีที่ผ่านมาช่วงที่สหรัฐอเมริกาทำ
ค่ะ
QE กดดอกเบี้ยต่ำเนี่ยปรากฏว่าเงินเนี่ยไหล จากศูนย์กลางทางด้านการเงินพูดง่ายว่าดอลลาร์เนี่ยไหลออกจากศูนย์กลางทางด้านการเงินเข้าไปสู่ตลาดเกิดใหม่
ค่ะ
เขาว่าเม็ดเงินกันค่อนข้างที่จะมากคุณวัชรา
ค่ะ
9ล้านล้านนะ9ล้านล้านที่ออกมามีการกู้ดอลลาร์เพิ่มนะ
ค่ะ
แล้วก็ในจำนวนนี้ประมาณ7ล้านล้านกว่าเนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาดเกิดใหม่รวมทั้งตลาดบ้านเราด้วยเงินพวกนี้เป็นเงิน จะว่าร้อนก็ได้นะฮะเพราะว่าเข้ามาในตลาดบอนด์เข้ามาในตลาดหุ้นนะฮะเข้ามาเก็งกำไรใน ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนก็มีบางส่วนบ้างนะฮะที่เข้ามาอยู่ในรูปของแบงค์นะฮะพวกธนาคารต่างๆทั้งหลายก็เอามากู้นะครับกู้ระยะสั้นแล้วก็ปล่อยยาวนะฮะตามสูตรเดิมนะครับกู้ดอลลาร์มาแปลง เป็นเงินสกุลของตัวเองเพราะคิดว่าดอลลาร์อ่อนนะฮะแต่ ตอนเนี้ยวงจรมันครบละ7ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้เวลาที่เงินเนี่ยดอลลาร์เนี่ยมันไหลกลับพอเงินดอลลาร์ไหลกลับก็อย่างที่บอกนะครับประเทศที่กู้ดอลลาร์เยอะพึ่งพาดอลลาร์ในการ finance ตลาดการเงินตลาดหุ้น หรือแม้แต่ long term funding ก็ตามเนี่ย ต่างก็สะอึกกันนะฮะเพราะ 1ดอกเบี้ยสูงขึ้น2ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นนะฮะขาดทุน2เด้งเลยนะฮะแล้วถ้าหากว่าเงินไหลออกเร็วๆเนี่ยตั้งหลักไม่ทันค่าเงินของตัวเองก็อ่อนลงไปอย่างกระทันหันนะฮะแล้วทำให้เกิด
ค่ะ
สภาพคล่องที่ติดขัดนะครับในช่วงระยะเวลาที่ขณะนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยไม่ดีเลยเพราะว่าเราดูตัวเลขการส่งออกของจีนเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะแย่เอามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยพึ่งพาการส่งออกโดยเฉพาะยิ่งสินค้าที่เป็นพวกโภคภัณฑ์ต่างๆทั้งหลาย
ค่ะ
นี่ไม่นับประเทศที่ต้องพึ่งพาน้ำมันนะอย่างอินโดนีเซียอย่างมาเลเซียเนี่ยนะฮะรวมทั้งสินค้าอย่างราคาปาล์มสินค้าพวกโภคภัณฑ์ต่างๆทั้งหลายพอราคาตกเนี่ยจะได้รับผลกระทบ หนัก เอามากๆเลยนะครับทำให้ มีแรงกดดันทางด้านการชำระหนี้มีแรงกดดันทางด้านภาวะการคลังเพราะว่า งบประมาณเนี่ยก็จัดสรรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันไม่เข้าเป้านะครับก็เลยต้องสร้างหนี้เพิ่มเพราะฉะนั้นเอง สรุปได้ชั้นนี้ว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยอ่อนแออย่างมากๆเลยครับกับการที่เฟด ขึ้นดอกเบี้ยนะครับส่วนจะมีผลอย่างไรต่อประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะฮะแต่ณชั้นนี้เนี่ยเรา มองพอจะมองเห็นแล้วว่าตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเอเชียบ้านเราเนี่ยผมว่านะฮะจะปั่นป่วนค่อนข้างที่จะมาก
ค่ะก็ตอนนี้มันมี สิ่งที่คุณทนงพูดมาถึงว่าประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยจะได้รับผลกระทบขนาดไหน จริงๆแล้วก็คงมีดีกรีของความรุนแรงเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะคะเพราะว่า Macquarie Research เนี่ยออกมาบอกว่าประเทศที่จะได้รับผลกระทบมากเนี่ยถ้าหากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายดอกเบี้ยของ Federal Reserve เกิดขึ้นเนี่ย ประเทศที่เห็นชัดเนี่ยทางเอเชียที่เห็นกันนะคะก็คือพวกประเทศอินโดนีเซียมาเลเซีย นะคะแล้วก็ประเทศในส่วนของยุโรปตะวันออกที่ยัง เศรษฐกิจเนี่ยยังคงยากจนอยู่ไม่ว่าจะเป็นฮังการีไม่ว่าจะเป็นเช็ก นะคะโปแลนด์ส่วนในลาตินอเมริกาเนี่ยเม็กซิโกนะคะก็จะมีปัญหาด้วย ทางด้านของยุโรป ก็ตุรกีก็อาจจะมีปัญหาอีกนะคะส่วนประเทศที่เคย เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยคงต้องดูว่าทุก สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ reverse เหมือนกับช่วงที่เคยเกิด ต้มยำกุ้งเมื่อปี 1997 เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่ในขณะนี้อาจจะได้รับผลกระทบที่ไม่รุนแรงมากนักรวมไปถึงจีนรวมไปถึงฟิลิปปินส์ นะคะแม้กระทั่งรัสเซีย นะคะ เกาหลีใต้ไต้หวัน บราซิลเขาบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ผลกระทบที่รุนแรงมากจนเกินไปแต่ว่าภาวะเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยอาจจะ ติดลบนิดหน่อยนะคะ
ครับ
ที่ติดลบหนักเนี่ยอาจจะมีมากหน่อยก็คือที่ออกไปทางด้านติดลบสูงๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวกจีนนะคะหรือฟิลิปปินส์ นะคะแต่ว่าของไทยเราเนี่ยอยู่ในอัตราที่ยังค่อนข้างต่ำอยู่
ครับเดี๋ยวผมมีตัวเลขคุณวัชรานะฮะว่าดูว่า
ค่ะ
พื้นฐานปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจหรือว่าทางด้านการเงินของกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ สัก6ประเทศยกมาเป็นตัวอย่างนะมาเปรียบเทียบว่าจะสามารถรับแรงกระเพื่อมจาก
ค่ะ
การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดหรือว่าเงินดอลลาร์ไหลออกได้มากน้อยเพียงใดนะครับ พูดถึง GDP ขณะนี้นี่อินเดียเนี่ยสูงสุดแล้วนะแซงจีนคุณวัชราปีนี้เขาคาดการณ์ว่า
ค่ะ อืม
GDP จีนเนี่ย 7.4% อินเดีย
ค่ะ
7.4 จีนประมาณ 6.8% 8% ฟิลิปปินส์
ค่ะ
5.6% อินโดนีเซีย 4.9% มาเลเซีย 4.7% ส่วนประเทศไทยก็ประมาณ 3% นะฮะ 3% กว่าๆนะฮะอันนี้เป็นตามรายงานของทางด้าน CNBC ที่เขาเพิ่งรายงานมาเมื่อเช้านี้ สัดส่วนของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกับ หนี้ ภายนอกหนี้นอกประเทศเนี่ยหนี้ดอลลาร์ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะฮะ ตัวเลขยิ่งสูงยิ่งมีความมั่นคงนะครับของจีนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับสัดส่วนนะครับประมาณคือ4เท่า4เท่ากว่า ส่วนของ ประเทศอินเดียเนี่ย 0.71 เท่า
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ 1.04 เท่า อินโดนีเซีย 0.37 เท่า มาเลเซีย 0.45 เท่า ส่วนประเทศไทย 1.06 ประเทศไทยกับฟิลิปปินส์ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแต่ว่าที่อ่อนแอ ก็คืออินโดนีเซียนะครับ 0.37 แต่แข็งแรงมากคือจีน 4 กว่านะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ มาดูตัวเลขที่สำคัญที่สุดนะครับที่บ่งบอกว่าจะสามารถรับแรงกระเพื่อมจากเงินทุนไหลออกหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดไหมก็คือเราไปดูตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัด ดุลบัญชีเดินสะพัดที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้นะครับ เฉพาะปีนี้นะครับคือฟิลิปปินส์นะฮะบวก
ค่ะ
3.5% จีน 2.3% ประเทศไทยลืมไปประเทศไทยก็แข็งแกร่งครับ
ค่ะ
4% เลยทีเดียวนะครับเป็นบวกนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดส่วนมาเลเซีย 2.5% ที่อ่อนแอมีอยู่2ประเทศครับคืออินเดียและ อินโดนีเซียเจ้าเก่าจำได้ไหมฮะ2ปีที่แล้วที่มีปัญหาเงินทุนไหลออกแล้วก็ทำให้ค่าเงินเนี่ยโอ้โหปั่นป่วนมาก
ค่ะ
อินเดียดุลบัญชีเดินสะพัดติดลบนะครับปีนี้ 2% อินโดนีเซียลบ 2.5% เพราะฉะนั้น2ประเทศนี้ถ้าหากว่าเงินทุนเกิดไหลออกอย่างกระทันหันเนี่ยโอ้โหค่าเงินจะตกฮวบฮาบเลยครับ
ค่ะ ปัญหาที่เราเห็นก็คือว่าความผันผวนเนี่ยมันจะยังคงมีมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยสแตนลีย์ฟิชเชอร์เองออกมาบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ตัดสินใจที่จะทำนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าที่ผ่านมา1ปีเนี่ยทำให้เห็นว่าความผันผวนของตลาดการเงินโลกเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคุณทนงเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งนี่เป็นหลายเปอร์เซ็นต์เลยบางวันนี่
อืม อืม
4-5% ก็มี
อืม
นะคะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ละประเทศเนี่ยจะทนรับไอ้แรงกระเพื่อมตรงนี้ได้ขนาดไหนนะคะอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยจีนในช่วง
อืม
2-3 วันที่ผ่านมาก็ลงวันละ 3% บ้าง 2% บ้าง
อืม
เมื่อวานนี้ตลาดกลับ react บวกเป็น 5% เพราะว่ามีมาตรการของทางการเข้ามาเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงสภาพคล่องจีนช่วงที่ผ่านมาก็มีการหล่อเลี้ยงสภาพคล่องพอสมควรอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจีนก็อยู่ในขั้นที่วิกฤตตลาดหุ้นพอสมควรแต่พอมีข่าวเรื่องของว่าState
อืม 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 อืม
Enterprise คือหมายถึงว่า รัฐวิสาหกิจของจีนเนี่ยบางแห่งจะมีเรื่อง default ตลาดหุ้นก็ยวบลงไปพอมีข่าวว่า รัฐบาลจีนจะไปอาศัย อดีตนายกจูหลงจีมาช่วยปฏิรูปของรัฐวิสาหกิจข่าวหุ้นก็ดีขึ้นมาหน่อยเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีการเล่นกับข่าวเนี่ยมากพอสมควรเป็น
อืม อืม
มันก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นนะคะว่าเราเองเนี่ย นอกจากทำนโยบายด้วยความระมัดระวังแล้วเนี่ยก็คงต้องหามาตรการที่จะป้องกันตัวเองกับแรงกระเพื่อมความผันผวนพวกนี้ค่ะ
อืมครับค่อนข้างที่ จะเป็นช่วงที่ผันผวนมากนะครับเหมือนอย่างที่คุณวัชราพูดแต่ก่อนคุณวัชราเราทำงานทำสายข่าวกันเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ค่าเงินหรือว่าตลาดการเงินหรือว่าตลาดหุ้นเวลาผันผวนแต่ละวันเนี่ย 1%กว่าใช่ไหม 2%อย่างมากใช่ไหมถ้าหาก
ค่ะ
2% 2.5%นี่เราถือว่าสูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าวันไหนตลาดหุ้นเนี่ยตก 3%เนี่ยถือว่าโอ้โหผันผวนหนักมากๆแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าบางตลาดเนี่ยตก 4% 5% เป็นว่าเล่นเลยนะฮะก็คือพูดง่ายว่า
ค่ะ
ไอ้ตัว frequency ความผันผวนรวมทั้ง frequency หรือว่าอัตราการเกิดบ่อยเนี่ยมันเกิดขึ้นถี่มากขึ้นซึ่ง
ค่ะ
ผลพวงทั้งหมดอย่างที่ผมบอกนะครับก็เกิด จากความไม่แน่นอนอันเกิดมาจากการทำนโยบาย QE นะครับนโยบายดอกเบี้ย 0% ที่แช่นานเกินไปนั่นเองจากศูนย์กลางทางด้านการเงินของโลกหรือว่าธนาคารกลางหลักของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Federal Reserve Bank of Japan นะฮะ Bank of England European Central Bank ซึ่ง ถ้ากดดอกเบี้ยในระยะยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการสร้างฟองสบู่การเงินนะฮะเศรษฐกิจอาจจะฟื้นจริงแต่ฟื้นอยู่บนพื้นฐานของฟองสบู่ทางด้านการเงินโดยที่ ความจำเป็นหรือว่าแรงกดดันในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องทำมากนะฮะไม่ต้องมีอะไรมาก ก็เลยทำพอมันถึงหมดวงรอบของมันคือรอบ7ปีของมันฮะจากปี 2007-2008 มาถึงนี้เนี่ยมันก็เลยสร้างความ ไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะพอความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็อย่างที่เราเห็นนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของโลกนักวิเคราะห์ชั้นนำของโลกธนาคาร
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ต่างๆทั้งหลายฝ่าย research หรือว่าฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมีความเห็นแตกออกเป็น2ฝ่ายเลยนะฮะ ว่าเอ๊ะจะเดินหน้าต่อไปนโยบายเดิมดีหรือว่าถึงเวลาที่จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วถึงแม้ว่า อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าต้องทำอะไรบางอย่างนะครับต้องทำอะไรบางอย่างเพราะว่า ดอกเบี้ย 0% เนี่ยมันผิดปกตินะจาก
ค่ะ
กดมา7 ปีแล้วแล้วจะขึ้นเป็นปีที่8ปีที่9ปีที่10มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้รองรับ ดอกเบี้ย 0% นะฮะเพราะว่า ถ้าหากว่าเราดูเศรษฐกิจภาค ประชาชนเนี่ย เงินเฟ้อมันสูงถ้าหากว่ายังกดดอกเบี้ยแบบนี้ถ้าเงินเฟ้อสูงไปเยอะๆถึงจุดๆหนึ่งคนไม่เชื่อมั่นในเงินเฟ้อ ไม่เชื่อมั่นในค่าเงินตอนนั้นนะฮะจะมีปัญหาหนักในการแก้ปัญหาแล้วคงจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอุตลุดเลยเพื่อจะปกป้องค่าเงินนะจะจากศูนย์เนี่ยพุ่งไปเป็น 5-6% 10% 20% 30% ก็เป็นไปได้นะฮะถ้าเกิดวิกฤตเหมือนอย่างที่อย่างเราดูสิ บราซิลขณะนี้เจอปัญหาหรือว่าซิมบับเวเคยเจอปัญหาหนักครับ
ค่ะเวลาเราคงหมดแล้วนะคะสิ่งที่
เสียดาย
จะพูดก็คือว่า ต้องระวังมากก็คืออย่าก่อหนี้ให้มาก ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือแม้แต่ประเทศค่ะ
ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย